สวัสดีครับมวลสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่วงนี้กระแสของไม้ด่าง มาแรงมากเลยนะครับ โอ้ก็แสดงความยินดีกับคนที่ มีไม้ด่างมีกล้วยด่างนะครับ รวมไปถึงพินก็ว่าคือไม่ว่าจะเป็นบอนด่างหรือไม้ด่างทุกชนิดนะครับ ราคาจากเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ อาจจะเป็นกระถางละหนึ่งร้อยบาท แต่ก็ไปเพียงแค่ระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับปาเข้าไปเป็นกระถางละหรือว่าต้นละนะครับเป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน บาท นะหลายๆคนอย่างเช่นตัวข่าด่างเช่นเดียวกันนะครับไม่คิดว่ากระแสข่าด่างจะมาแรงขนาดนี้ แต่ทุกวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับตัวผมเองนะครับหลังจากที่ได้เข้ามาดูในกลุ่มของต้นไม้แล้วต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า วันนี้นะครับเมื่อก่อนนี้นะครับต้น เฮลิโคเนียนะครับหรือเขาเรียกว่าเบิร์ดด่างเนี่ย ดูต้นนี้ครับสวยงามมากเลย นะครับถ้าหากว่าซื้อกิ่งนี้นะครับกิ่งเดียวนี่นะครับชิ้นเขาเรียกว่าหน่อดีกว่านะหน่อเดียวนี่นะ หน่อหนึ่งบางที่เขาก็จะขายอยู่ที่ แปดร้อย เก้าร้อย บาทนะครับ แต่ครั้นี้นะครับสิ่งที่ผมกำลังยกให้ดูนะครับหนึ่ง สอง หกหน่อด้วยกันครับ น้องมันสูไม้ใกล้นะครับหกหน่อด้วยกัน หกหน่อด้วยกันต้นนี้นะครับ ราคาส่งรวมส่งนะครับต้นนี้นะครับรวมส่งอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาท หกหน่อนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีได้เพียงแค่อยู่ หกกระถางด้วยกัน นะครับหกกระถางด้วยกัน นะ หรือต้นนี้ครับด่างทั้งหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็มีอยู่อยู่ห้าหน่อ ดูหน่อเล็กนะครับ ด่างครับ ดูความสวยงาม มีคำถามเข้ามานะครับบอกว่า ต้นด่างไหมนะครับ มันก็ด่างขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ต้นด่างไหมนะครับ อ่ะ แบ่งกันไปนะครับ ดูอีกต้นนะครับต้นนี้แข็งแรงทั้งหมดนะครับ ต้นนี้รวมแล้วอยู่ที่ หกหน่อนะครับ ห้าหน่อห้าหน่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อ เป็นหน่อใหญ่ที่แข็งแรง นะ บางทีเราซื้อมาแล้วนะครับเราก็สามารถไปขยาย นะครับซื้อไปแล้วครับก็ไปขยายลงกระถางเองนะครับ พวกนี้แตกเร็วมากนะครับต้องเรียนให้ทราบแตกเร็วมากเลยนะ เองก็เลยอยากจะมาแบ่งปันพวกเรานะครับบางทีเราก็ไปหาซื้อ ในจุดที่มันค่อนข้างสูงแล้วก็ ช่วงนี้บางทีเรื่องของทรัพย์ในกระเป๋าบางคนที่ มีเงินมากนะครับก็โอเคเป็นที่น่าพอใจอยู่ อย่างต้นนี้ก็สี่หน่อ นะ คือมันสวยงามนะครับอดที่จะบอกไม่ได้นะครับก็ดีมี เอฟ ซี ที่ถามเข้ามา เยอะนะครับทักเข้ามาส่วนตัว แล้วบอกว่าเออ คุณหนุ่มช่วยหาดูหน่อที่มัน สวยๆนะครับไม่แพงให้หน่อยนะ วันนี้ก็เลยมาดูให้ นะ เดี๋ยวต้นนี้ต้นนี้ก็จะมีอยู่สี่หน่อด้วยกัน ความด่างครับความสวยงามครับ อดที่จะบอกกันไม่ได้เลยจำเป็นต้องมานะครับ
ถ้าอยากเบิ่งต้นไม้
เดี๋ยวผมดู
บ่ บ่ได้ อันนั้นอันนี้ใส่หยังก่อนนี่ ใส่จีนหรือใส่
ดูความด่างครับตอนนี้มีอยู่ ห้าหน่อด้วยกัน นะ
เอาเลยมาใส่เบิ่ง
ท่านใดที่ทักเข้ามานะครับเรียนให้ทราบนะครับทักเข้ามาแล้วผมก็ตัวผมเองนะครับพร้อมที่จะ จะเข้ามาดูแลให้แล้วก็จัดส่งให้นะครับ เอ็เมื่อกี้เอาผมพูดไปแล้วต้นต้นเล็กนี้นะครับ ดูมีมีดอกด้วยนะ ดอกก็สวยงามมากเลยนี่เขาเรียกว่าเฮลิโคเนียด่าง นะ ก็เป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ เขาเรียกว่าไม้ฟอกอากาศ ตื่นเช้ามานะครับดู ความด่างของเขานะครับสวยงามมากเลยให้ดูใกล้ๆครับของหน่อนี้ หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยอ่ะ ท่านใดก็ เฉพาะในคลิปนี้นะครับเรียนให้ทราบนะครับว่า <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะส่งอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาท นะหกร้อยเก้าสิบบาท ขอบคุณไปทางด้านของเจ้าของสวนด้วยนะครับ สวนไม้เรียวนะครับอยู่ในเขตของอุบลราชธานี นะวันนี้ก็คือมารับต้นไม้ไป <laughs> ผมรับต้นไม้ไปแล้วก็เลยมาแบ่งปันกับพวกเรา นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่กดแชร์นะครับขอบคุณที่กด ไลค์ให้นะครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามมาแล้วก็ท่านต้องการ ต้นไม้ชนิดไหนแบบไหนที่ราคาไม่แพง นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้ ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวติดตามใน คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็อยากมาบอกกัน ต้องหยิบอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ หกหน่อ ใครเห็นคลิปนี้ไลฟ์นี้แล้วนะครับทักกันเข้ามาด่วนนะครับ พร้อมที่จัดส่งให้ ขอบคุณมากนะครับ